สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครัวแม่อ้อยจะมาทำผัดหมี่สีชมพูนะคะ นี่คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะ เส้นหมี่ไวๆ ไข่ไก่ ถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย ซอสแดง เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก หอมแดง กระเทียม ซีอิ๊วขาว อัตราส่วนเดี๋ยวแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำเส้นหมี่แห้งมาแช่น้ำไว้ประมาณ 5-10 นาที หรือจนกว่าเส้นจะนิ่มดี แล้วจึงสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ วันนี้แม่อ้อยใช้เส้นหมี่ไวๆนะคะ เริ่มด้วยการนำไข่มาตีแล้วเจียวเป็นแผ่นๆม้วนๆไว้ค่ะ ไข่ไม่ต้องปรุงรสนะคะ รอไข่เย็นลงค่อยมาหั่นเป็นเส้นๆค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมทำน้ำซอสกันค่ะ ตั้งกระทะใบเดิมใส่น้ำมันลงไป แล้วนำหอมแดงหั่นกับกระเทียมสับลงไปผัดให้หอม แล้วตามด้วยเต้าเจี้ยวผัดให้เข้ากัน เติมน้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายและซอสแดง ผัดส่วนผสมน้ำซอสให้เข้ากันดี ชิมรสชาติดูค่ะ ก่อนจะเติมซีอิ๊วขาว หรือบางท่านอาจจะใช้น้ำปลาก็แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยเพราะว่าในเต้าเจี้ยวจะมีความเค็มพอประมาณอยู่แล้วค่ะ เมื่อน้ำซอสได้ที่แล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่ลงไปผัดคลุกเคล้าจนน้ำซอสแห้งเข้ากับเส้นหมี่ดี จึงนำถั่วงอกและใบกุ้ยช่ายลงผัดรวมกันให้พอผักสลดก็เป็นอันเสร็จเมนูผัดหมี่สีชมพูค่ะ ก่อนกินก็นำไข่เจียวมาหั่นเป็นเส้นๆโรยหน้าพร้อมกินได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แม่อ้อยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ